เวลาที่ไม่กล้ากดออเดอร์เทรด ปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาที่เราเกิดคำถามนะครับ เราต้องไล่ระดับความกลัว คือความกลัวเนี่ย มันมีระดับนะข้อที่หนึ่งเนี่ยคือกลัวเนี่ยคือเรื่องของไม่มั่นใจเทคนิค ข้อที่สองเนี่ยคือกลัวในเรื่องของ overtrade ใช่ปะไม่มั่นใจในเทคนิคเนี่ยก็จะแกะออกมาได้อีก แกะออกมาเป็นอะไรครับ อ่านเทรนไม่ออก ข้อที่สองคืออะไรครับ ตีโซนไม่เป็น ข้อที่สามคืออะไรครับ ไม่รู้เรื่อง timing เทรดเทรดแบบเทรดไม่หยุดอะแบบ session เปลี่ยนใช่ปะ session เปลี่ยน ฉันก็ไม่ได้เทรดเปลี่ยนตาม session เช้าเล่น buy บ่ายเล่น sell ก็ไม่มีการเปลี่ยน session ก็ไปเรื่อย ก็เทรดไปเรื่อยอะเทรดแบบไม่ได้ดูกราฟไม่ได้ดูอะไรอะ session เปลี่ยนแล้วเราก็ยังคงหน้าเทรดเดิม บางทีเอเชียเช้าเล่น sell บ่ายมาเล่น buy ไปค่ำเล่น sell อีกรอบ ไม่ได้ดูเรื่อง session เห็นปะก็คือแบบไม่ได้ดูเรื่องของราคา open หรือไม่ได้ดู session ที่มันเปลี่ยนแปลงไปมานะซึ่ง session เนี่ยก็สอนไว้ใน bootcamp แล้ว อันนี้คือเรื่องไม่มั่นใจเทคนิค